สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับ พอดีมี ต้องเรียกว่า เอฟ ซี หรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เขา ไลน์เข้ามาก็ถามนะครับ <coughs> บางคนที่ยังไม่รู้จักนะยังยังไม่เคยเข้ามาดูในช่องแบ่งเก็บก็ ก็ถามว่าเออแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะพิมพ์ยังไงหายังไงว่าจะรู้ว่าจะมีกี่รายการมีพระอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เรียนตรงนี้เลยครับเรียนตรงนี้เลยครับพอดีเมื่อกี้ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะลงใน YouTube ก็คอยฟังนะครับ ครับผมเรียนตรงนี้เลยครับว่า ใครอยากรู้ว่าเออในช่องแบ่งเก็บมีพระอะไรบ้างนะครับผมนะครับให้พิมพ์นะครับเข้าไปใน YouTube ก่อนเลยนะครับเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วพิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับเข้าไปใน YouTube นะเปิด YouTube ก่อนแล้วก็พิมพ์คำว่าแบ่งกันเก็บนะครับจากนั้นครับแต่ละรายการของช่องแบ่งแบ่งกันเก็บเนี่ยนะครับผมก็จะปรากฏขึ้นให้เห็นนะครับจากนั้นครับถ้าท่านก็ไล่ดูไปเรื่อยๆขออย่างเดียวครับฟังคลิปให้จบแทบทุกคลิปนะครับที่ท่านต้องการจะรู้ท่านต้องการจะเช่าบูชาก็ดีนะครับผม ฟังคลิปให้จบนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะครับจากนั้นนะครับผมถ้าชอบพระองค์ไหนปุ๊บต้องการเก็บพระองค์ไหนหรือว่า ต้องการนิมนต์พระองค์ไหนขึ้นคอก็ให้แคปหน้าจอครับนะครับแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมแคปหน้าจอในพระที่ท่านต้องการนะแล้วก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับผมย้ำนะครับหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผม เบอร์นี้ไลน์นี้ต้องขออนุญาตเฉพาะท่านที่ต้องการเช่าบูชานะต้องการซื้อต้องการเช่าบูชาละนะครับผมแล้วก็ต้องการปิดต้องการพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่ยาเช่าผมยังทำไม่ได้นะครับก็คือเนื้อไม่ได้กินนะครับนะเอากระดูกมาแขวนคอเนี่ยครับเนื้อไม่ได้นั่งหนังไม่ได้ลองอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับเอากระดูกมาแขวนคอผมไม่เอานะครับผมเพราะมันปัญหามันเยอะนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมอ่ะเป็นนั้นเข้าใจเนาะพูดแค่นี้ก็พอเนาะนะครับแล้วก็ขออนุญาตไม่รับทางโทรศัพท์นะครับผมเออนะเดี๋ยวลืมไปขออนุญาตไม่รับทางโทรศัพท์งดรับทางโทรศัพท์นะครับผมนะครับ ขั้นต้องการตรงไหนก็ add ไลน์แล้วพร้อมเช่าพร้อมโอนก็ add ไลน์แล้วแคปหน้าจอแล้วก็ add ไลน์พระองค์นั้นๆเข้ามาเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะ มาครับมากลับสู่สภาวะ ปกติของทางช่องแบ่งเก็บนะครับองค์นี้อยากจะบอกแนะนำแนะนำนะครับขออนุญาตแนะนำเลยนะครับเก็บได้รีบเก็บก่อนที่จะแพงเดี๋ยวจะเหมือนหลวงปู่โต๊ะ เดี๋ยวจะเหมือนหลวงพ่อพงษ์วัดช่องแคเดี๋ยวจะเหมือนอ่า หลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่นะครับผมผมบอกเลยว่าแนะนำเลยนะครับผมเพราะว่านี่คือศักดิ์ศรีนะครับองค์นี้เป็นพระศักดิ์ศรีรุ่นแรก เป็นพระต้องเรียกว่าศักดิ์ศรีรุ่นแรกของท่านนะครับเป็นพระของใครครับองค์นี้องค์นี้เป็นพระของท่านหลวงปู่จันทร์นะครับผมหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับผมนะครับแห่งจังหวัดนครพนมนะครับโด่งดังมากๆโด่งดังขนาดไหนก็ลองคิดดูนะครับเหรียญรุ่นแรกเนี่ยครับนะครับเหรียญรุ่นแรกตอนนี้นะเหรียญท่านสร้างไว้สามรุ่นนะครับเหรียญรุ่นแรกตอนนี้นะครับผมราคาหลักแสนแล้วครับหลักแสนต้นไปถึงกลางไปแล้วนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับผม เหรียญรุ่นที่สองถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่สร้างประมาณปี แม่ปีอะไรปีหนึ่งกว่าหรือไงเนี่ยแหละปีประมาณหนึ่งศูนย์หรือศูนย์เก้าจำไม่ได้นะครับต้องกราบขออภัยแต่ว่าหลักหมื่นกลางๆนะครับหลักหมื่นต้นไปกลางนะครับมาดูเหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามเนี่ย สร้างปีหนึ่งห้าอืมถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะมีหลายบล็อกมีอยู่ สองสาม บล็อกบล็อกยันขาดยันเต็มอะไรอย่างงี้นะครับผมของท่านหลวงปู่จันทร์นะ ปาเข้าไปหลักหมื่นต้นๆแล้วครับตอนนี้นะครับแล้วไม่ใช่หมื่นต้นๆธรรมดาถ้าสวยมากยันขาดโอ้โหปาเข้าไปหมื่นเกือบจะหมื่นกลางไปแล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงนี้มีแต่บวกนะครับไม่มีลบไม่มีคำว่าต่ำกว่านี้นะครับ เราย้อนมาครับย้อนมา ย้อนมาที่องค์นี้ครับนะครับพระสมเด็จของท่านนะครับผม พระสมเด็จของท่านเนี่ยนะครับตามประวัตินะครับผมตามรายงานสร้างไว้ทั้งหมดมีถึงสิบเจ็ดพิมพ์นะครับสร้างไว้ทั้งหมดสิบเจ็ดพิมพ์องค์นี้คือหนึ่งในสิบเจ็ดพิมพ์ว่ากันว่าเป็นอยู่ในพิมพ์ที่สามโดยมีพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่องค์ประธานแล้วก็พิมพ์คะแนนแล้วก็องค์นี้เขาจะเรียกกันว่า เขาจะเรียกกันว่าพิมพ์สังกตินะครับผมเขาจะเรียกสมเด็จองค์นี้ว่าพิมพ์สมเด็จพิมพ์สังกติ นะครับส่วนผมผมจะเติมให้นิดนึงสังกติฐานแซมขาโต๊ะเออผมเติมไว้นิดนึงเติมไปสองนิดเลยนะครับก็คือพิมพ์สังกตินะครับฐานแซมขาโต๊ะครับนะครับองค์นี้สร้างไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะครับผม แต่ก่อนเนี่ย คนไม่รู้ไงพอไม่รู้ปุ๊บเนี่ยครับนะครับก็ แล้วก็พิมพ์นี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงพิมพ์นี้เนี่ยถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม จะมีทางจังหวัดระยองหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับท่านเอาไปถอดพิมพ์ด้วยซ้ำนะครับนะครับหรือว่าเป็นทาง อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ประถมหรือเปล่าครับอาสาครนะครับผมนะครับนำไปถอดพิมพ์แล้วเอาไปให้ หลวงปู่ทิมท่านปลุกเสก นะครับ เขาเรียกว่าวัดอะไรผมก็จำไม่ได้นะนะครับผมแต่เป็นการถอดพิมพ์ข้างหลังก็จะมีเขียนปั๊มเลยอ่ะจังหวัดระยองนะครับผมนะครับ แต่นี่คือต้นแบบเลยองค์นี้คือต้นแบบเมื่อปีสองพันห้าร้อยสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยเป็นต้นแบบเลยนะครับ นะครับ อ่ะมาครับ ผม แนะนำแนะนำเลยนะลองคิดดูนะองค์เนี้ยต้องบอกว่าสร้างพร้อมกับเหรียญด้วยซ้ำพร้อมอ่าสร้างพร้อมกับเอ้ยไม่ใช่สร้างพร้อมกับเหรียญรุ่นแรกเลย สร้างพร้อมกับเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับผมในปี สองพันห้าร้อย นะครับเหรียญรุ่นแรกราคาหลักแสนน่ะ แล้วผมไม่ให้แนะนำได้ไงว่าแล้วลองคิดดูว่าพระสมเด็จท่านนะครับนะครับรุ่นศักดิ์ศรีรุ่นแรกอ่ะ ถ้าลองคิดดูครับ ราคายังแหมถ้าผมผมก็ตามราคาไม่ทันนะ อันเนี้ยผมไปถามเข้ามาว่าราคาน่าจะอยู่หลักพันกลางนะครับผมตอนนี้หลักพันกลางแต่บางคนบอกเฮ้ยน่าจะถึงหมื่น แค่เนี้ยผมผมก็ก็ถามเข้ามาแค่เนี้ยแล้วก็ได้แค่เนี้ยนะครับแต่นี่ของผมเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาให้เบา ใน section แรกแล้วว่า ผมขอย้ำตรงนี้นะว่าแนะนำเลยนะแล้วองค์เนี้ยสวยแหมอยากจะบอกว่าสวยมากๆอ่ะพระผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะนะครับเก็บมาอย่างไงอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตวัดก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะลืมนะครับผมพระองค์นี้มีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่ สองจุดหก เซนติเมตรความกว้างนะนะครับส่วนความสูงครับบวกเข้าไปอีกหนึ่งชั้นก็คือ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับพระองค์นี้สวยมากๆนะครับ เป็นผงที่ ต้องบอกว่าอิทธิเจหลายอย่างนะผงมาของของท่านหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะนะครับผมองค์นี้นะครับผมหลายอย่างมากๆที่ที่ที่ผสมลงมาหนึ่งในอย่างนั้นเนี่ยนะที่ทำให้พระท่านดังด้วยนะก็คือ เมื่อปี สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับนะครับ ได้ผงบางขุนพรหมนะครับที่มีทำการเปิดกรุแล้วก็ผงแตกหักต่างๆเนี่ย ได้มาจากบางขุนพรหมแล้วนำมาลง ท่านนำมาแล้วก็ผสมพระผงในชุดนี้ในปีเดียวกันเลย ในปี สองพันห้าร้อย เลย นะครับจะถือว่ายังไงถือว่าเป็น ต้องบอกว่าเป็นผงบางขุนพรหมนะเดี๋ยวคุณต้องวงเล็บไปกว้างๆก่อนว่าบางขุนพรหมนะเป็นผงเก่าบางขุนพรหมในปี สองพันห้าร้อย แล้วผสมผงบางขุนพรหมอยู่ในชุดนี้ ท่านลองคิดนะครับว่า ไอ้เรื่องพุทธคุณน่ะเดี๋ยวท่านไปหาเองได้เลยว่าพุทธคุณแรงไม่แรงนะครับก็ว่ากันว่าโอ้โหใช้ดีทุกต้องบอกว่าครอบจักรวาลเลยครอบครอบครอบทั่วไปเลยอ่ะนะครับครอบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการค้าขายไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดนะครับขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะครับ เราเราสมมุตินะครับเราสมมุติว่าเราเราเราเอาวางวงเล็บหลวงปู่จันทร์ศรีเทพไปก่อน นะครับเอาแค่ผงสมเด็จโตนะครับก็คือผง บางขุนพรหมที่ผสมอยู่ในเนื้อพระเนี่ย ท่านว่าคุ้มไหมครับนะครับเอาจะคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดราคา ผมเปิดราคาให้เบาๆนะครับผมผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปเท่าไหร่ที่ว่าผมไปถามเขามาก็บอกหลักพันกลางบางคนบอกว่าน่าจะถึงหมื่น นะครับจริงเท็จประการใดไม่ทราบแต่ว่าข้อสำคัญเขาบอกว่ามีของเก๊ด้วยของเก๊เนื้อจะ บอกไว้ตรงนี้เลยของเก๊เนื้อจะแข็งกระด้างพูดง่ายๆเลยเนื้อจะไม่นุ่มเนื้อจะแข็งกระด้างนะครับถ้ายิ่งมีคราบนะครับมีคราบแบบข้าวตอกดอกไม้คราบคราบนะจะยิ่งดูง่ายเลยนะครับอย่างองค์เนี่ยผมเก็บมาเก่าเนี่ยผมไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดเลยนะอยู่ยังไงอย่างนั้นเดี๋ยวมาส่องกันนะครับผมนะครับ อ้าวผมเปิดให้เบาๆก่อนนะ section แรกเอาไปก่อนถ้าแต่ว่าถ้าผมรู้เนี่ยนะครับว่าเฮ้ยเขาไปถึงหมื่นแล้วต้องขออนุญาตเก็บหรือไม่ก็ขออนุญาตปรับปรับราคาทันทีนะครับผมองค์นี้สวยเดิมๆนะครับไม่ได้ใช้เอาไปนะครับผม สามพันสองร้อย บาท ถ้าแพงผ่านครับ นะครับดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเช่าไม่ต้องซื้อนะครับผมเพื่อความสบายใจผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านเลยครับพระองค์นี้สวยแบบเดิมๆชนิดแบบว่าคนเริ่มเล่นพระเป็นใหม่ๆก็ดูรู้เลยครับว่าโอ้แท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจเลยนะครับเนี่ยครับพิมพ์สังกตินะครับผมเติมไปให้ว่าสังกติฐานแซมขาโต๊ะหรือสังกติขาโต๊ะ นะครับผมปี สองพันห้าร้อย ศักดิ์ศรีรุ่นแรกของหลวงปู่จันทร์แห่งวัดศรีเทพ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกไว้ก่อนนิดนึงว่า หลวงปู่จันทร์ท่านเคยแนะนำว่าถ้าจะแขวนพระท่านไม่ว่ารุ่นไหนนะครับผม ท่านมีข้อแม้นิดเดียวครับมีข้อแม้นิดเดียวว่า ห้ามแขวนกับครูบาอาจารย์นะครับอย่างเช่นนะครับผมองค์นี้มีส่วนผสมผงเก่าของบางขุนพรหมใช่ไหมครับห้ามแขวนเสมอกันครับท่านบอกว่าห้ามแขวนเสมอ แปลว่าห้ามแขวนให้อยู่เท่ากันให้อยู่ต่ำกว่าได้ ให้อยู่ต่ำกว่าได้แต่อย่าอยู่สูงกว่าและอย่าอยู่เสมอกว่าอย่างเช่นเราแขวนสามองค์นะครับเราแขวนล่างเลยองค์กลางก็ได้นะครับข้างบนต้องเป็นอาจารย์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คืออ จากคำปรารภของท่านหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับผมนะครับผมนะครับก็คือครูบาอาจารย์มันมีใครบ้างนะครับหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะครับก็มีทั้งปู่มั่นปู่เสาก็มีนะครับผมนะครับอย่าอย่าแขวนเสมอไม่ใช่แขวนไม่ได้นะแขวนได้แต่อย่าแขวนเสมอกันอย่าแขวนให้เทียบเท่ากับอาจารย์นะครับผม โอเค สามพันสองร้อย บาทลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ นะครับลูกค้าเก่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆเก็บได้รีบเก็บครับถ้าผมรู้ว่าเขา คือองค์เนี้ยผมว่ามันไม่น่าจะต่ำกว่าหลักหมื่นขึ้นไปนะเอาจริงเลยนะเพราะว่าเหรียญรุ่นแรกท่านปาเข้าไปเป็นหลักแสนน่ะแล้วเนี่ยสร้างพร้อมเหรียญรุ่นแรกอ่ะท่านคิดว่าต่อไปจะราคาเท่าไหร่ครับ นะ เอาได้รีบเอาครับผมไม่ต้องพูดเยอะนะถ้าเกิดว่ามีอะไร เปลี่ยนแปลงราคาหรืออะไรผมอาจจะขอเก็บโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะใครเอาได้ตอนนี้ก็ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมไม่ลดงดต่อสำหรับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมโอเคนะครับผมใครต้องการก็รีบแคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลขครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ ห้ามส่งผ้าอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คนะขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะมาครับมาส่องพระดูกันดีกว่ามาดูเนื้อเนื้อสวยมาก ขอบอกเลยว่าเนื้อไกลๆนะครับเพราะมีส่วนผสมผงเก่าบางขุนพรหม สวยไหมครับ คมมากเลยนะครับผมแล้วเนี่ย ไอ้ที่ไอ้ที่ดุดล่อนไปเนี่ยดูข้างในดีๆนะผมว่าเป็นส่วนผงเก่านะเป็นผงเก่านะครับคุ้มๆครับราคานี้ สามพันสองร้อย บาทโอ้โห นะครับถ้าเทียบกับพุทธคุณแล้วคนละเรื่องนะครับบอกคลิกให้หน่อยนึงว่าพระของหลวงปู่จันทร์นะครับ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่อาจจะไม่มีไม่มีทั้งหมดก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะครับผมขอบจะมีการตะไบแต่งจะมีการแต่งขอบนะครับผมมีฝนขอบบ้างแต่งขอบบ้างแทบทุกองค์เขาว่ากันนะแต่บางองค์อาจจะไม่มีก็ได้นะนะครับดูเนื้อกับพิมพ์ทรงเป็นหลักเนื้อสวยไหมครับสวยมาก นะครับสวยมากๆเลยเนี่ยเห็นรอยจ้ำๆจ้ำๆอะไรเนี่ยครับอันเนี้ยเป็นรอยข้าวตอกดอกไม้นะครับเรียกว่าผงเกสรนะพูดง่ายๆแล้วก็อิทธิเจต่างๆอยู่ในนี้เลยนะครับ น่าเก็บน่าใช้มากดูเองยังเสียดายเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาเล่นกันถึงหลักหมื่นหลักแสนแล้ว โอ้โห ใครเอาตอนนี้นี่ ต้องว่าสมมุตินะสมมุตินะถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะไม่ไม่ต้องสมมุติอ่ะ ผ่านจากนี้ไปห้าปีสิบปีองค์นี้ปาเข้าไปแสนกว่าหรือห้าหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเสียดายไหมครับเสียดายครับ คนที่ไม่เอาก็เสียดายไอ้ส่วนคนขายก็อย่างผมเนี่ยผมปล่อยไปผมก็เสียดายเพราะมันศักดิ์ศรีรุ่นแรกอ่ะนะครับออกปีสองพันห้าร้อยนะครับสร้างพร้อมเหรียญด้วยอ่ะนะครับ สวยมากครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับจะมีขอบมีฝนมีแต่ง เขาว่ากันว่าร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบต้องมี อีกยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่มีก็ได้เนาะ นะครับอืม แต่องค์นี้มีก็เออสบายใจ ดูง่ายสบายตาครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้มีป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างในผมว่าเป็นผงผงเก่าบางขุนพรหมมาแหละนะครับ นะครับเศษผง เม็ดเล็กๆก็มีนะครับเอาไปส่องเหอะรับรองไม่ผิดหวัง เอาขึ้นคอไม่ผิดหวังบอกได้เลยว่าองค์นี้ไม่ว่าจะเล่นพุทธคุณนะครับผมหรือจะเก็บเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังอ่ะ อ่ะเอาได้เอานะดูไปดูมาส่องไปส่องมาแล้วก็เออสวยสวย สวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วอย่าลืมกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะว่าจะมีพระอะไรมานำเสนอกดติดตามไว้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ